สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมไม่ได้มาแจก mod ไม่ได้มาทำอะไรทั้งนั้น คลิปนี้นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม GTA San Andreas นะครับ ก็จะสังเกตว่าทำไมผมไม่มี skin เลยใช่ปะทำไมผมไม่ถึงมี skin เดี๋ยวผมเสก skin ให้ละกัน เพราะว่าคือ skin ผมหายเว้ย ไม่รู้เป็นไรตั้งแต่ไปแต่งตัวนะฮะ skin ผมหายไปเลยอ่ะ ผมก็เลยใช้ skin นี้เล่นแทนนะฮะ วันนี้นะครับ ผมจะไป
น้องแบงตอนเย็นกินอะไรอะลูก เดี๋ยวดูมาให้นะ
อะไรก็ได้นะ โอเคฮะ วันนี้เรามาเฮ้ย อะไรวะ แค่เข้ามาก็ผิดเหรอ เฮ้ย มันเอาจืนจ่อหน้าผมว่ะ นี่คือผมเปิดภาพแม็กเลยนะ อ่ะ ไม่เชื่อดูนะ
อ๋อใน
เนี่ยผมเปิดภาพแม็กเห็นไหม
ไม่ได้หยอดน้ำ
เนี่ยมันไม่เด้งเว้ยทุกคนดูอย่างเท่ โทรศัพท์ผมแรงไง เอ้า ดาวขึ้นอีกเจริญแล้วทุกคน ทำอะไรผิดวะ ได้ มันมีปืนผมก็มี เว้ย ผมเล่น GM <laughs> ผมก็มีเว้ย ผมมี M4 อีกต่างหาก มา ผมเป็นทหารนอกเครื่องแบบ นะ <laughs>
พอกอดเขาก็จะอ้อน
เดี๋ยวคลิปนี้นะฮะ เราจะ ไปดูเรื่องฮาๆหรือว่าจับผิดเกมกันนะฮะ วันนี้ผมไม่ค่อยมีอะไรทำนะ ผมก็เลย อุ๊บตก ผมก็เลย เอ้า ผมก็เลยมาหาอะไรทำสักหน่อยนะฮะ อันนี้คือผมเล่นจบแล้วนะ GTA San เล่นจบแล้วนะ คือ เอาตก โอ้ยผมผิดตลอดเลยว่ะ โอ้ยงั้นเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ ผมเคลียร์ปัญหานี่เสร็จแล้ว ทีแรกนะฮะ ที่เราจะมาจับผิดเกมก็ น่าจะแถวนี้ละมั้งนะ โอเคนะ ลิงก์โหลดอาจจะไม่มีนะฮะ ลิงก์เกมนะวันนี้ผมไม่ได้มาทำอะไรเยอะนะ โอเคจะมา จับผิดเกมนิดๆหน่อยๆนะฮะ เนาะ จับผิดเกมนิดๆหน่อยๆโอเค แถวนี้แหละฮะที่ว่าผมจะมาจับผิดเกมอะนะไหนว่า อันนี้คือผมปรับภาพสุดแล้วนะสวยไหมทุกคนโอ้ดูแสงเงาเลย โอ้ยังสวยเลย GTA V อะแต่ว่ามันเหมือน IV โอเคทุกคนอาจจะรู้กันแล้วแต่บางคนอาจจะไม่รู้นะฮะว่าทำไม GTA IV ถึงไม่ลง Play Store เพราะว่า map นะฮะมันใหญ่กว่า San Andreas นะฮะหรือว่า GTA V เยอะมากนะ เขาก็เลย ไม่ไอ้นี่นะแล้วผมอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ตรงนี้เดี๋ยว แล้วผมอยู่ตรงนี้วะเนี่ยทำไมผมไป spawn ตรงนู้นวะ เอ้าชนตูดเขา เอาเดี๋ยวผมจะ mark Easter egg หรือว่าจะปิดเกมไว้แล้วกันนะเดี๋ยวผมจะ mark ไว้ให้แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ เนี่ยแต่เราไปเจอกันตอนที่ผมไปเสร็จแล้วแล้วกันนะ วิวมันช่างสวยจริงๆ ตอนนี้นะครับผมกำลังขับตามรางรถไฟนะ ไปตรงที่ว่า ผมกำลังจะไปจับผิดเกมนั่นเองนะแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะไกลมากเลยนะ ผมต้อง พยายามหันดูซ้ายขวานะฮะ เฮ้ย โอเคปืนลั่น ทีนี้ ผมได้ยินเสียงอะไรตามหลังผมไม่มีเนาะโอเค เลี้ยวแล้วนะเย้ตูมโอเค โอเคตอนที่ผม mark ไว้ให้ตรงนู้นอ่ะเห็นไหม ทุกคนเห็นใช่ปะ เนี่ยตรงเนี้ย โอเค ทีนี้ Easter egg นะอยู่ตรงไหนนี่ฮะตรงตัว S นี้เลยนะนี่เดี๋ยวนะ mark เนี่ย ตรงนี้นะ ตรงเห็นไหมเห็นที่ผม mark ไว้โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันนะเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมไปเจอแล้วแล้วกันนะ โอเคนะฮะตอนนี้ผมว่าผมเจอเครื่องบินว่ะทุกคนเห็นไหม ผมเจอเครื่องบินว่ะเราลองลงไปดูกันซะหน่อยดีกว่านะ รถผมอยู่นี้นี่ ไม่หายหรอกนะ <laughs> เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ถ้าเพื่อความปลอดภัยนะฮะ เจ้าเบแม็กของผมนะฮะผมว่าจะขับมันลงไปด้วยเลยแล้วกันนะ เพื่อความปลอดภัยนะ กลัวหาย เยี่ยม <laughs> กลัวหายอย่างมาก <laughs> ผมเป็นคนกลัวรถหายไง กลัวคนกลัวรถหาย กลัวรถหายเสร็จแล้วก็ต้อง เดี๋ยวเราจะไปลองขับเครื่องบินเล่นกันดูนะฮะเดี๋ยวเราทำขึ้นเครื่องบินเอาขึ้น มันวาบขึ้นอย่างนี้เลยเหรอวะ แปะ ผมขับเป็นรู้สึก <laughs> เย้เราถึงแล้วก็คือนี่แหละที่นี่แหละฮะนี่ เฮ้ยมันระเบิด ทุกคน เจ้าโดโดของเรา มันระเบิด เดี๋ยวกลัวระเบิด แถวนี้แหละนะก็จะเป็นที่ที่ผมจะมาบอกทุกคนนะฮะก็ที่ผม mark ไว้นะตรงนี้นะตรงตัว S เลยนะ จะเป็น Easter egg นะฮะเดี๋ยวผมพาไปกันเถอะ ตำรวจเยอะเหมือนกันนะแถวนี้ สวัสดีฮะพี่ เนี่ยเห็นไหม นี่ เข้ามาได้ ตรงนี้จะเป็นเกมนะฮะ ตรงนี้จะเป็นเกมนะฮะให้เราขับนะ แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าขับยังไงนะ เพราะผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะเกมนี้นะ ขับชนแท่งเหรอ ขับซิกแซกผมไม่เคยเล่นนะผมเคยมาอย่างเดียว ทำยังไงวะ อ๋ออันนี้จะเป็น chopper ธรรมดานะไป เฮ้ยอันนี้น่าเล่นว่ะ ผมขับไปเล่นดีกว่าเฮ้ยน่าสนุกกว่านี้ เฮ้ยสนุกว่ะทุกคน โอ้ดู จริงๆเคยมีเฮ้ยทุกคนเฮ้ย ทุกคนเดี๋ยว ทุกคนเห็นเมื่อกี้ไหมเห็นไหม นั่นแหละเดี๋ยวสไน อยู่ไหนวะ นู่นไปไหนแล้ว เรือผีสิงนั่นเห็นไหมนี่ฮะนี่ไง Easter egg เรือผีสิง เรือผีสิงนะฮะ มันขับได้เองว่ะ ดู ดาวขึ้นเหรอผมตอนไหนวะ ไปเดี๋ยวเราวิ่งไปดูกันดีกว่านะ เจ๋งว่ะทุกคน อ้าวฝนตก ผมขอยืมเรือของ ลุงชัยไปหน่อยแล้วกันนะ ใครที่ลุงชื่อชัยก็อย่าเพิ่งบอกลุงนะเดี๋ยวผมโดนด่านะ <laughs> อะไรวะเนี่ย เอ้าผมผิดอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเหนื่อยจังเลยวะ กลายเป็นชาวประมง <laughs> เอาผมจะเอ้า ว่ายไปก็ได้วะไม่เป็นไร ไปฮะไม่เอาอ่ะผมไม่อยากว่ายไปโอ้ตำรวจมา เดี๋ยว อ๋อดาวไม่ขึ้นละอ่ะเดี๋ยวเรารีบไปเลยดีกว่านะจนกว่าเดี๋ยวพายุมาแล้วเป็นเรื่องอีกนะ ผมใช้เรือตัวเองก็ได้วะ ไปฮะรีบไป โอ้ยพายุมันหนักมากเลยทุกคน อะไรนั่น เราไปดูเรือผีสิงกันดีกว่าตอนขณะนี้ตอนนี้14นะฮะ14 19 20โอเค โอ้ยทุกคนผมว่าตอนนี้เรือผมเอ้ยมันแรงมากลมมันแรงมาก ไปเดี๋ยวเราไปดูเรือผีสิงกันเลยดีกว่านะถึงแล้วฮะแป๊บเดียวเอง นี่ ขับขึ้นฝั่งละ <laughs> ว้าว โอเคไหนเรือผีสิงเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ อ๋อตรงนี้มีเกราะนะฮะเดี๋ยวผมใส่เกราะก่อน โอเคได้ละ ไหนว่าเรือผีสิง เนี่ยคือเป็น Easter egg ที่ผมบอกไว้นะ ตรงเนี้ยแต่ว่าเฉพาะคนที่ว่าเปิดเมืองแล้วเท่านั้นนะฮะ แต่ถ้าใครมาตรงนี้ไม่ได้นะปกติคือมันจะอยู่แค่ตรงนี้ใช่ปะเนี่ยมันอยู่ได้แค่ตรงเมืองตรงเนี้ยเนี่ยตรงเมืองเนี้ยแค่เนี้ย เนี่ยมันอยู่ได้แค่ตรงเนี้ยนะแต่ว่าถ้าคุณเล่นไปเรื่อยๆหรือว่าคุณไปกดตรงเกมใหม่เล่นเริ่มเกมหรือว่ากดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็กด BMX ตรงนี้นะฮะคุณก็จะสามารถเล่นเหมือนผมได้แต่ว่าอันนี้คือผมก็ <laughs> ทำอย่างนั้นแหละ ไหนว่าเรือผมไม่อยากเห็นผมอยากดำลงไปดูอะ มาแล้วนั่นไงเห็นไหมทุกคน มาแล้วมาแล้ว ข้างหลังผมไม่มีใช่ไหม ผมจะด่า นั่นไงทุกคน นั่นเห็นหรือเปล่าทุกคนดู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 เดี๋ยวผมดำลงไปให้ดู แป๊บนึงเดี๋ยวดำลงก่อน เห็นปะเห็นปะเห็นปะทุกคนเห็นปะ ไหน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  นี่เรือผีสิงนะฮะที่เขาล่ำลือกันว่ามัน ไอ้นี่มากเลยนะ และผมเปียกหมดแล้ว <laughs> นะ พระเจ้าช่วย กล้วยคุณปู่ นี่แหละคือ Easter egg นะฮะ ของแท้จริงแท้แน่นอนนะ ใครที่อยากรู้มากกว่านี้ก็ ไปดูกันได้ที่ช่อง Thanks for watching นะฮะเพราะว่าผมดูอยู่ทุกวันแหละนะ โอเคสำหรับใครนะที่อยากเล่น GTA San Andreas นะฮะหรือลง mod ถ้าคุณอยากเล่นลง mod หรือว่าลง mod อะไรก็ได้ไปติดตามกันที่ช่อง JoTHZ นะฮะหรือว่าช่อง Thanks for Watch จะเป็นช่อง Thanks for Watch ก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรเป็น Easter Egg อะไรแบบนั้นนะ ส่วนของ JoTHZ นะฮะเขาก็จะเป็นแบบว่า ทำไงอะทำ รีวิว mod อะไรประมาณนั้นนะฮะก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ใช่ช่องเขาด้วยแล้วกันนะสำหรับวันนี้ ผมไปแล้วบ๊ายบายครับผม สวัสดีฮะ